สวัสดีค่ะ ครัวแม่บุญนะคะ ทำง่ายแล้วก็กินอร่อย วันนี้ก็มาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้แม่บุญจะมาพาทำขนมง่ายๆ ไม่ต้องใช้เครื่องตีก็ได้นะคะ หรือใครจะใช้เครื่องก็ได้ แต่ว่าส่วนผสมมันมันน้อยมากเลย มันก็ไม่จำเป็นต้องจะต้องใช้เครื่องใหญ่นะคะ อาจจะใช้เครื่องมือถือเล็กๆก็ได้ ขนมที่ว่าก็คือเป็นมัฟฟินค่ะ เป็นมัฟฟินแอปเปิลเขียวนะคะ เพื่อสุขภาพ สัดส่วนที่เราจะต้องมีแน่นอนนะคะ มันก็ต้องมีแอปเปิลก่อน วันนี้แม่บุญก็เลือกแอปเปิลเขียว เมื่อวานนี้ซื้อมาแล้วก็ลองชิมดู ปรากฏว่ามันก็มีรสชาติที่ว่าไม่เปรี้ยวมากแล้วก็อร่อยนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าจะทำอันนี้ เราจะต้องการน้ำมะนาวด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าจะไม่ให้สีเขาเนี่ยคล้ำนะคะ แล้วก็ยังต้องมีผงอบเชยนะคะ ใช้ประมาณครึ่งช้อนชา แต่อันนี้เราจะใส่ที่หลังหลังจากที่เรา จัดการกับเขาเรียบร้อยแล้ว คือเอาไปปรุงแล้วเราถึงจะใส่ผง อบเชยนะคะ สัดส่วนอื่นที่จะต้องมี จะเห็นว่าแม่บุญตั้งเอาไว้เรียงเป็นแถวเอาไว้ตรงนี้นะคะ ก็จะมีเนยนะคะ อันนี้เดี๋ยวสัดส่วนจะบอกอีกทีนึงนะคะว่าประมาณเท่าไหร่ มีเนยนะคะ แล้วก็นม น้ำตาล เกลือ อันนี้เป็นเบกกิ้งโซดานะคะ อันนี้ก็เป็นแป้ง แป้งสำหรับทำขนม อันนี้ไข่ใช้ฟองใหญ่ฟองหนึ่งฟองเล็กฟองหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นส่วนของตัวฐานขนมนะคะ ที่จะต้องเตรียมเอาไว้ ทุกอย่างเตรียมเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เตรียมเอาไว้เนี่ย เวลาเราทำไปแล้วเดี๋ยวมันจะติดขัดนะคะ อันอีกอันนึงที่จะต้องทำก็คือเป็น crumble นะคะ มันก็จะมีส่วนผสมของแป้ง แป้งทำขนมนะคะ แล้วก็มีเนยเนยนี่แม่บุญทิ้งเอาไว้ให้มันอ่อนตัวนะ แล้วก็มีน้ำตาลทราย แยกเอาไว้อย่างนี้เลยนะคะ เวลาที่จะเตรียมทำขนมอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีสัดส่วนเยอะๆเนี่ย เราจะได้ไม่ลืมนะคะ แยกเอาไว้เป็นส่วนๆไปเลย ตอนนี้ขั้นแรกของเราเราก็มามาปอก เดี๋ยวเรามาปอก ปอกแอปเปิลกันนะคะ คงจะไม่ได้ใช้หมดเพราะในสูตรใช้แค่ สองร้อย กรัมนะคะ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่จะใช้ประดับนิดหน่อย คุณมิเชลจะช่วยไหมคะ
ไม่ช่วยครับ
ไม่ช่วย โอ้ทำไม
ดู ดูนิดหน่อย
มาดู มาดูเฉยๆไม่ช่วยโอ้
ดูเฉยๆอยู่บ้านอยู่เฉยๆ
อาอยู่บ้านอยู่เฉยๆด้วยเหรอคะ โอ้ ไม่ใจดีเลยนะ
No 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 ใจดีเลย
ใจดี
ไม่ไม่มีสปิริตอันนี้
อ๋อ ไม่ <laughs> ใจดีนะคะ แต่ว่าไม่อยากทำนะคะ ขี้เกียจ
ขี้เกียจขี้เกียจ
ใช่ไหมคะ ขี้เกียจใช่ไหมคะ
เฮ้ย
โอเค
ใจใจขี้เกียจ
โอ้ชายแก่ขี้เกียจ แกพูดเองนะคะ แม่บุญไม่ได้พูดนะ แกบอกว่าชายแก่ขี้เกียจ <laughs> อุ้ยคุณมิเชลนี่พูดไปเรื่อยเปื่อย หลังจากปอกเปลือกเสร็จนะคะ แม่บุญก็มีผู้ช่วย ไหนๆก็ซื้อมาแล้วใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ เอาละ มันก็จะได้สวยเท่าๆกันด้วยเนาะ จริงๆแม่บุญเจ็บข้อมือนะคะ เดี๋ยวต้องไปหาหมอแต่ว่า ไม่เป็นไร เราจะใช้ สองร้อย กรัมนะคะ แล้วก็จัดการหั่นเป็นชิ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราชั่งไปด้วยเลยเนาะ ว่ามันจะได้สักเท่าไหร่นะคะ ใช้หม้อมา แม่บุญจะใส่เนยเข้าไปนิดนึงนะคะ ประมาณ สิบ กรัม จากนั้นก็ใส่แอปเปิลลงไป ร้อยห้าสิบเก้า โอ้ยแค่นี้เองค่ะ แอปเปิลเหลือเยอะแยะเลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวจิ้มกับเกลือนะคะ จิ้มกับเกลือ จิ้มกับน้ำตาลกับพริกก็อร่อย เสร็จแม่บุญอีกตามเคย แต่ว่าเราจะต้องหั่นส่วนหนึ่งเอาไว้นะคะ สำหรับเอาไว้ประดับ อันนี้จากนั้นเราจะเติมน้ำมะนาวลงไปนะคะ แล้วก็เอาไปตั้งไฟ เราก็จะเอามาทำให้สุกแบบนี้นะคะ ในแอปเปิลนี่มันจะมีน้ำอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามให้ให้สัดส่วนของน้ำเนี่ยระเหยออกไปให้ได้เยอะๆ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเอาไปทำในขนมแล้วเนี่ยมันจะเละนะคะ เดี๋ยวจะตั้งทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะ พอได้ประมาณ แม่บุญชอบให้เขาสีเข้มๆนิดนึงนะคะ ก็เลยปล่อยให้เขาไหม้นิดนึงว่างั้นเถอะ ตอนนี้แม่บุญก็จะเติมผงอบเชยลงไปนะคะ จะใส่ไม่มากประมาณแค่นี้นะคะ ครึ่งช้อนชา บางคนอาจจะไม่ชอบนะคะ แต่ว่ามันดีต่อสุขภาพนะ เอาละค่ะ ก็จะเอาออกจากตรงนี้ ให้เขาเย็นตัวนะคะ ในระหว่างที่รอให้แอปเปิลเนี่ยนะคะ เขาเย็น แม่บุญจะเทออกจากภาชนะนะ แล้วก็เอาใส่ ผ้าไออย่างนี้ไว้นะคะ แล้วก็พยายาม พยายามให้เขาเย็นตัว ก็วางไว้กับพื้นตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าพื้นมันเป็นหินนะคะ ทีนี้เรามาทำ crumble กัน มันจะมีส่วนของแป้งขนม แป้งทำขนมนะคะ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็เนยนะคะ เราก็จะผสมเนยลงไป เนยนี่ทิ้งเอาไว้ให้ในอุณหภูมิห้องนะคะ ให้เขาอ่อนตัว จากนั้นก็ผสมน้ำตาลลงไปนะคะ แม่บุญไม่อยากให้มันหวานมาก ใส่ไปครึ่งเดียวพอเนาะ <laughs> เดี๋ยวขอใช้มือนะคะ crumble นี่ทำเอาไว้ทำอะไร เราจะทำเอาไว้โรยหน้านะคะ โรยหน้าสัดส่วนของของขนมที่เราจะทำเนี่ย แล้วมันจะมันจะกรอบๆ มันจะทำให้รสสัมผัสดีขึ้นนะคะ ตกลงแม่บุญไม่ใส่น้ำตาลหมดนะ มันหวาน พยายามลดน้ำตาลนะคะ <laughs> ทำเบเกอรี่ สามีไม่มีปัญหาเพราะว่าแกสุขภาพดี แต่ว่าแม่บุญมีคอเลสเตอรอลสูง แล้วก็ต้องควบคุมน้ำตาลนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างอันเนี้ยก็จะไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นจะกินจะกินไม่ได้เยอะ <laughs> อยากกินเยอะๆ เลยต้องทำ เลยต้องพยายามลดนั่นลดนี่ลงบางที คุณมิเชลแกก็จะบอกว่า อืม อันนั้นมันต้องเติมหวานขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย แม่บุญก็ทำเมินๆบอกว่า ใส่แล้ว ใส่แล้วใส่ตามสูตรเลย แต่จริงๆไม่ใช่หรอก แอบลดนะคะ แอบลด เนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอไปล้างมือก่อน แล้วมาทำอย่างอื่นกันต่อ คราวนี้มาทำในส่วนของตัวฐานนะคะ ตัวขนม เราก็จะกรองแป้งก่อนนะคะ เผื่อว่ามันจะมีผงอะไรต่ออะไรมันจะได้ออกหมดเนาะ แล้วมันจะทำให้ไอ้ขนมเนี่ยฟูมากขึ้นด้วยนะคะ โอเค ก็ได้แล้ว ตอนนี้เราจะมาตี น้ำตาลกับเนย ที่แม่บุญ ที่แม่บุญเออเอออาอาเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะ เจ็บข้อมือแล้วก็ถ้าจะต้องมาตีเองเนี่ยไม่ไหวแน่ๆ แม่บุญน่าจะต้องใช้เครื่องอะค่ะ เพราะว่าไม่งั้นข้อมือแม่บุญจะไปกันใหญ่นะคะ ลืมไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ใส่ ใส่เกลือกับใส่ผงฟูลงไปเลยนะคะ เพราะมันเป็น มันเป็นส่วนผสมของ ของของแห้งนะคะ ใส่เข้าไปเลย ตอนนี้เราไปตีน้ำตาลกับเนยกับไข่ให้เข้ากันก่อน ตอนนี้มาตีเนยกับน้ำตาลให้เข้ากันก่อนนะคะ แม่บุญจะใส่ไข่ลงไป อันนี้เป็นไข่ไก่ที่บ้านนะคะ สีสวยมากเลย สีเหลืองจัด แล้วก็สุเอาแค่พอเข้ากันแค่นี้นะคะ ใครไม่มีเครื่องก็ใช้มือนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องเหมือนแม่บุญอย่างที่บอกนะคะ เจ็บมือ ทำไม่ได้ คราวนี้เราไปผสมกับแป้งกัน หลังจากที่ตี น้ำตาล เนย แล้วก็ไข่นะคะ ให้เข้ากันแล้วเนี่ย ตอนนี้เราจะมาผสมกับแป้งนะคะ แล้วก็เทนมลงไปค่ะ ในระหว่างที่เตรียมเมื่อกี้ลืมบอกเปิดเตาไว้นะคะ สองร้อย องศานะคะ ไฟบนไฟล่าง แต่ว่าวันนี้เราจะอบแบบใช้พัดลมนะคะ เราจะใช้ความร้อน เอ่อ ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็เปิดพัดลมด้วยนะคะ โอเคเข้ากันแล้ว ตอนนี้ค่ะก็ใส่ แอปเปิลนะคะ ใครจะหั่นให้มันเล็กกว่านี้หน่อยก็ได้นะ แต่แม่บุญชอบให้มันมี มีรสสัมผัสของแอปเปิลนะนะคะ เวลากิน แม่บุญว่ามันอร่อยกว่า สีจากอบเชยนะคะ ที่มันจะออกสีน้ำตาลนิดๆ แล้วก็แม่บุญทำให้แอปเปิลมันไหม้นิดๆด้วย ก็เลยสีออก สีออกน้ำตาลนิดๆนะคะ เวลาผสมพยายาม คนให้ถึงก้นนะคะ สัดส่วนต่างๆมันจะได้เข้ากัน โอเคค่ะ มันก็จะได้หนืดๆแบบนี้นะคะ ส่วนผสม จะไม่เหลวนะคะ จะหนืดๆ จากนั้น นี่แม่บุญเตรียมมาไว้แล้วนะคะ เตรียมภาชนะแล้วก็เอากระดาษใส่ลงไปนะคะ แล้วก็มีที่ตัก ตักไอศกรีมนะคะ อันนี้มันจะกินได้เป็น เป็นชิ้นๆสำหรับ กำลังดีอะค่ะ แบบไม่ต้องมากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไป เดี๋ยวจะใส่ crumble ให้ดูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่บุญค่อยทำต่อไป แล้วก็จะเอา crumble เนี่ยค่ะ แล้วก็จะเอา crumble เนี่ยนะคะโรยหน้าเขา ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ จากนั้นแอปเปิลนะคะ แอปเปิลที่มันเหลือเมื่อสักครู่ใหญ่ๆเนี่ย เราก็จะเอามาประดับนะคะ เอามาใส่ ใส่สักสองชิ้นเนาะ
กินขนมกี่โมง
น่าอร่อย กินขนมกี่โมง <laughs> กินขนมตอนนี้กี่โมงคะ ตอนนี้ห้าโมง ห้าโมงครึ่งค่ะ
อ๋อครับ
ได้ไหมคะ
เร็วๆนะครับ
เร็วๆ เร็วๆ โอ้หิวแล้วนะคะ โอเค ห้าโมงครึ่งนะคะ มีคนรอกินแล้วค่ะ ยังไม่ได้อบเลย ยังไม่เสร็จเลยรอแล้วนะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่บุญจะทำต่อให้เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนอบอีกทีนึงนะคะ